สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2557 ราคาทองคำยังแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างจะแคบนะคะ แต่ก็มีแรงเทขายออกมาบ้างเล็กน้อย หลังจากที่สถานการณ์ในยูเครนนะคะ ไม่ได้มีข่าวเหตุการณ์ความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็มีเหตุการณ์ปะทะกัน เราก็ทำให้ทหารยูเครนเนี่ยเสียชีวิตลงนะคะ ประมาณ 6-7 รายนะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ที่ 1,293 ดอลลาร์ ลดลงไป 2.90 ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงิน ปิดที่ 19.35 ลดลงไป 10 เซนต์นะคะ ยังต้องเรียนว่าสถานการณ์ยูเครนเนี่ยคงต้องติดตามต่อไปนะคะ ทางฝั่งตะวันออกนะคะ ความคิดที่จะอยากแบ่งแยกดินแดนเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะ ด้วยเขาเป็นคนที่ฝักใฝ่รัสเซีย เป็นคนรัสเซียนะคะนั้นแนวความคิดเนี่ยยังคงมีอยู่ แล้วก็จะทำให้สถานการณ์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะยืดเยื้อต่อไปนะคะ แล้วก็คงมีข่าวที่อาจจะมีเหตุการณ์รุนแรงเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ ราคาทองคำเวลาที่ปรับตัวลงเนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆในสัปดาห์นี้นะคะของฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC คืนวันพุธนะคะ แล้วก็จะมีนะคะคำแถลงของประธานเฟดนะคะเจเน็ต เยเลนด้วยเหมือนกันนะคะก่อนที่จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC ซึ่ง มองว่าการเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC รอบนี้นะคะ ไม่น่าจะมีเจ้าหน้าที่เฟดรายไหนนะคะพูดถึงการที่ปรับขึ้น อัตราดอกเบี้ยนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้จะเป็นปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำแต่ว่าก็ไม่ได้บวกมากมายนะคะเพราะตอนนี้ตลาดก็ประเมินว่า นะคะ ในช่วงนะคะเดือน2เดือนนี้นะคะเฟดก็คงยังไม่น่าจะพูดถึงเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ยังคงน่าจะขึ้นได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ที่เป็นปัจจัยลบเนี่ยจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะที่โดยรวมเนี่ยน่าจะออกมา ค่อนข้างจะดีนะคะยอดขายบ้านใหม่ยอดขาย บ้านมือสองนะคะน่าจะออกมาดีขึ้นนะคะ ดัชนี ISM นะคะภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกาก็น่าจะออกมาดีขึ้นนะคะ ส่วนนะคะพวกดัชนี PMI ภาคการผลิตของ ยูโรโซนนะคะรวมถึงภาคการบริการของยูโรโซนด้วยเนี่ยน่าจะออกมาในแนวทางที่ ทรงตัวแล้วก็ลดลงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยลบกับทองคำนะคะฟังดูเนี่ยก็จะมีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบในสัปดาห์นี้นะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะสัปดาห์ที่แล้วก็จะเห็นว่าเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,280 ถึง 1,320 ดอลลาร์ที่เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญในช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะยังประเมินเหมือนเดิมว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำน่าจะไม่ต่างจาก สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกรอบก็คงน่าจะเคลื่อนไหว 1,280 ถึง 1,320 ดอลลาร์ก็คืออยู่ระดับ 1,300 บวกลบ 20 ดอลลาร์นะคะ ถ้าเกิดมีการปรับตัวนอกจากกรอบนี้นะคะก็จะมีแรงซื้อขายเข้ามามากเราก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยผันผวนนะคะแล้วแกว่งตัวในกรอบที่กว้างมากกว่าเดิมนะคะช่วงนี้อาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆและอยู่ระดับนี้ต่อไปนะคะ คนที่เล่นทองแท่งก็อาจจะบอกได้กำไรได้ค่อนข้างจะน้อยนะคะคนที่เล่น Gold Future เนี่ยยังพอทำกำไรได้ในตามกรอบนะคะตราบใดที่ยังเคลื่อนไหวในกรอบเนี่ยนะคะเราก็เป็นไปตามที่คาดการไว้เนี่ยก็ดูเหมือนจะพอทำกำไรได้นะคะ กรอบแนวรับนะคะในการเข้าเปิดสาซื้อสำหรับ Gold Future 1,290 แล้วก็ 1,280 ดอลลาร์นะคะ จุด cut loss นะคะให้ไว้เหมือนเดิม 1,265 ถึง 1,270 ดอลลาร์นะคะแนวต้าน 1,300 แล้วก็ 1,320 เนี่ยคงเป็นจุดที่ต้องขายทำกำไรออกไปนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันศุกร์ก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะร้อนแรงเหมือนกันนะคะอาจจะเห็นเคลื่อนไหวผันผวนเหมือนกันว่าก็เปิดตลาดก็อยู่ในแดนลบนะคะแล้วก็ในที่สุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ประเมินนะคะว่า นักลงทุนก็คาดการณ์ในทางบวกสำหรับการเมืองของเรานะคะ ว่าอาจจะมีการจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนรัฐบาลเฉพาะกิจหรือมาจากการเลือกตั้งนะคะแต่ตอนนี้ก็บอกว่าถ้าเร็วที่สุดรัฐบาลเฉพาะกิจหรือเปล่านะคะเพื่อมาแก้ไขปัญหามาปฏิรูปการเมืองนะคะแล้วก็ปฏิรูปประเทศไทยในเรื่องต่างๆด้วยนะคะก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยวันศุกร์เนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะสวนทางกับตลาดหุ้นอื่นๆที่ปรับตัวลงนะคะ วันศุกร์นักลงทุนต่างประเทศยังขายสุทธิออกมานะคะประมาณ 2,000 ล้านบาทนะคะกลุ่มหลักที่เข้ามาซื้อกับเป็นกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะคะซื้อสุทธิเยอะด้วยนะคะ 3,100 ล้านบาท ส่วนในตลาดอนุพันธ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิใน SET 50 Index Future จำนวน 1,497 สัญญานะคะ ก็จะเห็นว่า SET 50 Index Future นะคะซีรีส์เดือน M เนี่ยปรับตัวขึ้นแรงนะคะแล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นจนทะลุในส่วนของจุด cut loss คนที่เล่นฝั่งขายที่เราให้ไว้ที่ 945 ถึง 950 จุดด้วยนะคะ เรียนไปแล้วนะคะว่าปัญหาเรื่องการเมืองเนี่ยคงต้องจับตามองท่าทีของทางสวเหมือนกันนะคะว่า จะมีการเสนอจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจได้สำเร็จหรือเปล่า นะคะเป็นไปได้เหมือนกันว่าช่วงต้นสัปดาห์อาจจะไม่ได้แกว่งตัวในลักษณะที่ปรับตัวขึ้นแล้วก็ผันผวนเหมือนช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ยังติดตามนะคะการชุมนุมของฝั่งที่อยากปฏิรูปการเมืองนะฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับ รัฐบาลชุดนี้นะคะกับอีกฝั่งหนึ่งก็ค่อนข้างจะสนับสนุนรัฐบาลชุดนี้นะคะท่าทีจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ การเก็งกำไรระยะสั้นนะคะก็ปรับตัวลงมาแนวรับ 940 จุดเข้าไปซื้อได้นะคะแนวต้านตอนนี้ยกขึ้นมาแล้วนะคะ 965 ถึง 970 จุดนะคะเปิดเล่นฝั่งขายเก็งกำไรได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ